สวัสดีครับผมสวัสดีครับ FC แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวย ที่กำลังติดตามรับฟังรับชมทางช่องอยู่นะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องครับผม เราก็มาดูว่า วันนี้ จะให้คลิป เรื่องเลข ตารางหวยกำลังวันนะ เลขกำลังวันนะเป็นตารางมาเลยนะจัดทำไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็บอกเลขวิ่งมาพร้อมนะวัน พฤหัสวิ่งตัวนี้วันศุกร์วิ่งตัวนี้ จะให้จำก็จำไม่ได้หรอกครับผมต้องไปลอกคัดมานะ หวยออกวันไหนก็ยกวันนั้นมาเลยทั้งแท่งนะ แล้วก็จับ ใส่กันอยู่ตรงนั้นแหละมันจะมีเลขวิ่งเลขลับกันพอดีนะ พูดยังไงก็ไม่เข้าใจนะ จนกว่าจะตามปลายปากกาอย่างเดียวนะปากกาชี้ ให้เห็นชัดเจนเขียนให้เห็นชัดเจนนะตามชมครับผม ตามชมตามชมตามชม เดี๋ยวขยับเข้าสู่เพจก่อนนะ รู้สึกจะมืดๆสักหน่อยนะ จะเห็นกันหรือเปล่าไม่รู้ ฟังคำเตือนกันก่อนนะครับผม คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมการคำนวณตัวเลขเพื่อการบันเทิงเท่านั้นสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับผม ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายแต่อย่างใดเรามาดูว่า เลขตารางวันเป็นยังไงนะ เดี๋ยวปิดทางหนึ่งไว้ก่อนนะ มันเขียนมาสองทาง ปิดทางนี้ไว้ ปิดแบบนี้นะได้ไหม พอได้พอได้10597961นะงวดก่อนแล้วมันมาออก063นะ เรามาดูว่าเลขติด งวดที่แล้วออกวันพฤหัสบดีนะติด358ที่เลขติดเขานะ ติด358ก็เข้าเหมือนกันนะครับผม ติดเข้าเลขวิ่งที่3 358ที่จริงเลขน่าจะมา853นี่แหละ ง่ายๆนะไม่มา เรามาจับดูว่า ในเมื่อวิ่งมาตัวนี้เราจะจับตัวไหนกันนะ จับเอา3กับ0นี่เป็นหลักนะนี่เอาตัว3นี่เป็นหลัก เอาตัวกลางนี่นะเป็นหลัก 2 3 0นี่จะเป็นหลักนะ ถ้าจับก็คงจะ53 63 73 93นะ อีกหลักหนึ่งก็จับหลักศูนย์นะ05 06 07 09เอา0กับ3นี่เป็นหลัก2ผมไม่ได้จับนะ มันก็ออกของมันนะบนล่างได้นะครับผม ออก63กับ09นะตามระเบียบ เลขประจำวันนะ เรามาดูงวดนี้ประจำวัน มีติด ตัวไหนบ้างครับผม ติด634ครับผม ติด634เรามาดูว่า เลขวิ่งตรงสีแดงตรงกลางเป็นเลขวิ่งนะมีตัวไหนมั่งนะ817ฮัลโหล เห็นบททุกตัวมันนอน เห็นอยู่ เรามาตามดู งวดนี้นะ เลขในตารางมี817นะสีแดง ตัวเด่นของมันนะ4530ตัวประกอบนะ ผมจะจับลองดูนะครับผม เอาสีแดงเขียนนะ13 14 15 10 17จับที่หลักเจ็ด หลักหนึ่งหลักสาม 3กับ4นะเดี๋ยวจะป้ายให้ทีหลังนะ จับหลักเจ็ด3 7 4 7 5 7 0 7แล้วก็8 7เดี๋ยวเราจะมาร์กตัวที่ เราชอบนะ 07 กับ 17 นะ แล้วก็14กับ47ได้แค่สองหางนะ ชุดเด่น เด่น4ตัวครับผม มีตัวไหนบ้าง14กับ47แล้วก็17กับ07เลข6ไม่มีในนี้ขาดนะ3ตัว3ตัวหยิบลอตเตอรี่กันลองดูนะ817 807 407 517เอาสัก4หางนะกำลังดี817 807 517 407นะเราจะรอผลกันตรงนี้นะฮะ ว่าเลขตารางวันจะมาตามนัดหรือไม่ ชุดเด่น2ตัวนะ14 47 17 07ไปล่างได้นะครับผม ล่างชอบที่14กับ47นี่แหละ สำหรับตัวบนก็17กับ07แรงนะกลับได้นะกลับเป็น70ได้71ได้ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะ871 817 517 571 807 870 407 470อย่างนี้ได้นะฮะ แคปหน้าจอกันเอาไว้นะครับผม เวลาลอตเตอรี่ลงแผงก็รีบ จัดซื้อจัดหากันได้นะครับ เผื่อมีโชคจากเลขกำลังวันนะครับผม ให้เลขติดมาพร้อมนะเลขติด ชุดนี้นะ6 3 4มาตัว รู้สึกว่า4จะเด่นนะงวดที่แล้วก็3 5 8มาตัว เข้าที่3นะครับผม เข้าเดินที่3เห็นไหม วันนี้ก็ถ้าเดินก็3 กับ 4นะที่จะเดินนะ ตัวรับเนี่ย7หมดเวลาพอดีนะครับผมแคปเรียบร้อยแล้วนะฮะเลขกำลังวัน อำลาพาจากเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่อง ปู่เยี่ยมพารวยด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ